แบบนี้นะคะ
ครับ
ยังอยู่กับเราสามคนค่ะบุโกะนะคะ คุณแม่อ้วนรีเทิร์นแล้วก็แตงโม
ครับ
แล้วตอนนี้นะคะ เราก็มีแขกรับเชิญอีกหนึ่งคนที่เป็นแขกประจำ
ตอนนี้ แฟนคลับ
ของเราแฟนคลับก็มาแน่นหนึ่งแล้วนะคะ
เออ แฟนคลับนี่มารอตั้งแต่ชั้นล็อบบี้นะฮะยาวมาถึงชั้น38เลยนะฮะ
ค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับน้อง Gun Napat ค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับคุณกันฮะสวัสดีครับ
บสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผม
สวัสดีฮะ
มาทีไรก็หล่อทุกที
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เนาะ
อ่ะวันนี้ก็ต้องมีเรื่องราวดีมาฝากกันแน่นอนมากัน
โอ้ทีนี้ เดี๋ยว
ใช่ครับ
แบบเนี้ย
กันผอมลงป่ะดูกันผอมลงเลยเป๊ะ
ครับ
อืม
ขึ้นเนี่ย
ช่วงนี้เข้าฟิตเนสบ่อยครับ
อ๋อเข้าฟิตเนสบ่อยใช่ไหมเออเดี๋ยวนี้ดาราเขานิยมแบบเข้าฟิตเนสเล่น
เล่นฟิตเนส
เป็นเหมือนแบบเป็นเทรนด์นะช่วงนี้นะ
ฟิตกันเยอะนะ อ่าใช่ใช่ไหมมีซิกแพคอะไรอย่างนี้เลยป่ะเข้าเล่นขนาดนั้นเลยไหม
ใช่ครับ ใกล้ใกล้ยังไม่ชัด
ใกล้แล้ว
อ๋อแต่เล่นขนาดเล่นไปเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ยังไม่ชัด ใช่ครับผมก็มีเทรนเนอร์ครับมีเทรนเนอร์ดี
อ๋อมีเทรนเนอร์ด้วยเออดีมาก
ดีด้วยอ่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดหนึ่ง
อ่ะเล่ามามีเรื่องเล่าอีกแล้ว
น้องกันเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
เล่าสิน้องกัน
มีเรื่องเล่าก่อนที่คุณจะพูดเลยนะ
ผมไม่ได้เจอกับ
อ่ะ
พี่อ้วน
พี่อ้วนครั้งแรกนะครับ
คือจะเรียกป้าก็ไม่ว่าแต่เรียกคุณ
เออ
เรียกพี่ดีกว่าเรียกพี่ดีกว่า
พี่ดีกว่า
คือน้องกันเนี่ยพี่เจอเราเจอกันครั้งแรกไปตอนนั้นน้องกันยังไม่ได้ประกวดเดอะสตาร์นะก็
ครับผมพี่อ้วน
ครับ
ไปกับพี่เลี้ยงเขาก็ไปนั่งกินข้าวกันมีน้องหมากด้วยนะ
อืม
ใช่มี
หมากปริน
ครับ
มาครับ
มีหมากด้วยก็ไปนั่งกินข้าวกันแล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ยน้องกันเนี่ยเขาก็ขึ้นไปร้องเพลง น้ำตาแสงใต้
อ่า
อืม
แล้วพอเสร็จปุ๊บพี่บอกว่า
โอ้โหจำแม่นมาก
เฮ้ยเด็กคนนี้ถ้าประกวดเดอะสตาร์นี่ที่หนึ่งแน่นอน
โอ้โห
แล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ยวันนั้นน่ะนักร้องบนเวทีคือพี่หลินลินจงบุญดากลิน
ใช่
เป็นนักร้องแผ่นเสียงทองคำพระราชทานพอน้อง
อืม
อ่า
การร้องเพลงน้ำตาแสงใต้จบเสร็จปุ๊บพี่หลินยืนขึ้นปรบมือแล้วก็บอกว่าไม่เคยเจอเด็กคนไหนรุ่นใหม่ร้องเพลงได้ไพเราะมากขนาดนี้เลย
โอ้โหจำ
โอ้โห
แล้วพอเขาประกวดเดอะสตาร์เสร็จปุ๊บพี่ก็ไปเชียร์เขาแบบแหลกเลยเหมือนกันนะว่า
แม่นมาก
เออ
เสียงดี
เห็นไปกับพี่เอ
อืม
อืม
พูด
ช่วงนั้นไปเชียร์พี่เอ
พี่อ้วนแบบพูดอย่างนี้เลยใช่ไหมฮะแบบ
พูดอย่างนี้พูดตั้งแต่
ใช่ครับ
ไม่มีการ
ยัง ไม่ได้
ตั้งแต่ยังไม่ประกวดเลยครับ
ใช
อ๋อ
ยังไม่เข้าประกวด
่
เหรอฮะ
เลยครับ
ใช
แล้วในใจเราคิดว่าโห
่
โอ้เจ็บไปได้ยังไงครับผมเพิ่งตกรอบมาปีห้าตอนนั้นแล้ว
เออ
เออ
ก็มาประกวดปีหกก็ได้จริง
เออ
เออนะ
ๆนะครับ
ความสามารถสูง
จบยังฮะ
โอ้โห
จบแล้วพอแล้ว
จบแล้วจบแล้ว
จบแล้ว
แตงโมมาขัดจังหวะคุณแม่จังเลยอ่ะคุณ
พูดให้ฟังก่อน ไม่พูดให้ฟังก่อน
นางกำลังจะพูดอ่ะ
นี่ฉันบอกเลยนะว่าคนไหนเนี่ยเวลาสมมติว่าจะประกวดเดอะสตาร์ประกวดนางงนางงามเขาจะ
เออ
ครับ
มาหาฉันก่อนนะ
อ่า
เขามาหาฉันก่อนฉันจะบอกเลยว่าแก้ไขตรงไหนอะไรตรงไหนตรงไหนตรงไหน
อ๋อดูฮวงจุ้ยเหรอครับ
แล้วถ้า อ่ะไม่ใช่ ฉันจะบอกเลยมึงไม่ต้องไปประกวดหรอกมึงไม่ต้องไปมึงไปก็ไม่ได้ฉันจะพูดจริงตรงๆแบบนี้เลย
ไม่ใช่บ้านนะ เออ อ๋อดีนะผมไม่ไปหา
โห ไม่ไปให้ตัดกำลังใจเขาขนาดนั้นเหรอครับ
อ่ะไม่คือให้เขาไปฝึกใหม่
อ๋อ
ให้เขาไปฝึกใหม่ถ้าทำแบบนี้จะไม่มีทางได้
อ๋อ
มันคือประกวดนักร้องมันต้องมี character มีน้ำเสียงแล้วก็มีเสน่ห์บนเวที
เออ
เพราะเราเคยเห็นคนมาเยอะ
ด้วย ใช
เราจะรู้ว่าอันไหนมีสิทธิ์ไม่มีสิทธิ์อะไรเงี้ย
่ ใช
อ่าแต่วันนี้คุณกันมานะฮะก็
่
ครับ
คือมีผลงานแล้วล่ะนะฮะมีอีกหนึ่งผลงานมาฝากกันนั่นคือ
ใช่ครับ ซิงเกิลใหม่ครับผมเป็นเพลงที่อยู่ในอัลบั้ม10
ครับ
Years of Love
ค่ะ
Years of Love
โปรเจกต์ครบรอบ10 ปี The Star
อ๋อ10
โอ้โห
ปีเดอะสตาร์ผมก็ตกใจเอ๊ะคุณ 10
อา
คุณมี่แฟนมาแล้ว
ปีเออ
10 Years of
10 ปีเหรออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออ
ไม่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 เป็นโปรเจกต์ที่จะบอกว่าเป็นบทเพลงรักจาก The Star นะครับซึ่งผมก็ได้มีโอกาสร้องหนึ่งซิงเกิลกับเพลงนี้ครับชื่อเพลงว่ากาลเวลา
อืม
อ๋อ
อืม
ใช่ครับ
คือคุณในอัลบั้มนี้เดี๋ยวต้องถามก่อนว่า
ครับ
คุณในอัลบั้มนี้คุณร้องกี่เพลงฮะ
มีเพลงจริงๆแล้วเนี่ยจะมีบทเพลงรักต่างๆจาก The Star หลายหลายเพลงมากแต่ว่าของกันเนี่ยก็จะปล่อยออกมาเริ่มปล่อยมาเป็นเพลงแรกๆนะครับผม
ครับ ครับ
อืม
ซึ่งก็ เป็นซิงเกิลเดี่ยวก็จะมีซิงเกิลต่อมาเนี่ยจะมีซิงเกิลของ
อืม
The Star หลายๆคนตามมา
อ๋อก็คือจะเป็นเดี่ยวๆไปเลย
ต้องรอลุ้นว่าจะเป็นใครกันบ้าง ใช่ครับใช่ครับ
อาจจะ featuring ได้ไหมอาจจะ
อาจจะมีต้องรอลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงครับ
อ๋ออาจจะมีหรืออาจจะไม่มีก็ได้
อืม
ใช่ครับ
นะแต่ซิงเกิลนี้นี่คุณเป็นกาลเวลาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับกาลเวลาครับ
อืม อ่าเนื้อเพลงนี้เกี่ยวกับอะไร
เป็นมุมมองความรักที่พูดถึงกาลเวลาที่แบบว่า เราอาจจะเคยผ่านมาพูดถึงแฟนๆเดอะสตาร์ว่าตอนนี้มี10 ปีแล้วนะ
อ่าฮะ
อืม
อาจจะมีแฟนๆตั้งแต่เดอะสตาร์ปีหนึ่งแล้วก็แบบว่าติดตามเดอะสตาร์รุ่นนี้มารุ่นนี้มาแล้วรู้สึกว่า
อืม
ถ้าเกิดว่าเรากลับไปคิดภาพเก่าๆที่เราเคยเชียร์ศิลปินที่เราชื่นชอบมา
อืมอืม
เออ
อย่างเช่นวันแรกที่เราไปร้องเพลงอย่างผมเนี่ยเดอะสตาร์ปี6ก็ผ่านมาเกือบ4
ครับ
ปีละ
อ่าฮะ
อืม
ก็จะคิดภาพว่าวันแรกที่เราไปร้องเพลงเนี่ยแล้วมีแฟนๆมาเชียร์เรามาถือป้ายไฟให้เรา
อืม
มาร้องเพลงด้วยกันเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วก็ทุกครั้งที่เรารู้สึกว่าเรากลับไปคิดถึงวันเก่าๆเนี่ยมันจะสามารถมีความสุขกับมันได้ทุกครั้งที่เราคิดถึงมัน
อืม อืม
อืม
อืมนะ
อ่ะแล้วการมีส่วนร่วมในเพลงนี้ยังไงมั้ง
ครับ
อืม
ก็จริงๆแล้วเพลงนี้จะเป็นสไตล์ มีความเป็นป๊อปแล้วก็จะมีดนตรีซึ่งจะมีกลิ่นความเป็นร็อกด้วย
ค่ะ
อืม
ครับให้สามารถโยกตามได้แล้วก็จะบอกว่า ท่อนในท้ายเนี่ยได้มีโอกาสดีไซน์เนื้อร้
อืม
อืม
องเพิ่มเติมกับโปรดิวเซอร์ด้วย
ยังไงคะ
อืม
อืม
ถ้าไป
ก็คือบางที
ดีไซน์ยังไงเอ่ย
อย่างเช่นท่อนสุดท้ายที่ร้องว่า ได้ยินเพลงนี้ดังขึ้นเมื่อใดให้รู้ฉันอยู่ข้างๆเสมอก็จะเปลี่ยนเนื้อเป็นได้ยินเพลงนี้ดังขึ้นเมื่อใดให้รู้เธอมีฉันอยู่เสมอคือเพิ่มเติมเข้าไป
อ๋
อ๋อ
ใช่ครับ
อเป็นการเพิ่มเติม
ก็แบบ
อืม
เข้าไป
เออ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 จับใจ
ใช่ครับใช่ครับ
เออ
มากกว่า
จับใจมากกว่า
นิด
ครับ
ด้วย
หนึ่งเออ
เออและไอ้ตรงที่เราเพิ่มนี่เรามีการพูดคุยกันไหมว่าเออมันจะต้องเป็นอย่างนี้นะอะไรเงี้ย
ใช่ครับ ต้องพูดคุยครับไม่พูดคุยก็จะทำงานกันไม่ได้ครับผม
อ่านะฮะ
อืม
ครับ
มันโดนด่าเลยว่ะเฮ้ยบุโกะเฮ้ยทำไมวะ
แซวเล่น
ทำไมวะ
สมน้ำหน้า
อ๋อเหรออ๋อเหรอมันอย่างนี้นี่เองนี่ไงว่าแล้วกันเลยเมื่อกี้เห็นสบตามาแล้วเรารู้เลยว่าเราจะโดนอะไรจากคุณบ้างนะวันนี้
อืม อืม
ครับ
นะฮะอ่ะแล้วเนื้อหาเพลงนี้นี่คุณก่อนที่จะทำเนี่ยจริงๆแล้วคุณบอกเขาไหมว่าเออคุณอยากได้แบบไหนหรือว่าเขามาแบบนี้เลย
ครับ มาอย่างนี้เลยครับเพราะว่ามัน
ออกมาอย่างนี้เลย
เป็นเพลงที่ค่อนข้างจะมีความเป็นเนื้อหาที่บวกในอัลบั้มนี้นะครับผม
อืม
อืม
อย่างที่บอกว่า
อืม
10 Years of Love เนี่ยจะเป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างจะเป็นเนื้อหาที่ ด้านบวกของความรัก
ค่ะ
อาจจะเป็นเกี่ยวกับแฟนคลับบ้างหรือว่าเกี่ยวกับความรักที่แบบว่ามันเป็นมุมมองด้านบวกนะครับผม
อืม
อืม
อย่างเพลงกาลเวลาเนี่ยคือครั้งแรกที่ได้ฟังเนื้อได้ฟังเมโลดี้เนี่ยผมชอบมากเลย
อืม
อ่า
แล้วก็ตอนที่เข้าไปห้องอัดครับ
ครับ
คือง่ายมากคือว่าปกติต้องจินตนาการความรักต่างๆอย่างเพลงก่อนๆที่ผ่านมาอะไรเงี้ย
อ่า
ครับผม
แต่เพลงนี้คือจินตนาการจากตัวเราเองคือเป็นเหมือนเพลงของผมเองซึ่งเราคิดภาพว่า
อ่า
สิ่งต่างๆที่เราเคยผ่านมาเนี่ยมันมีอะไรบ้างภาพเก่าๆก็ขึ้นมาในหัวว่าเราเคยร้องเพลงวันแรกมาต่อคิวสมัครเดอะสตาร์นะ
เออ ครับ
อืม
คนเป็นพันๆคนเลยนะ
อืม
อ่า
แล้วก็แบบวันแรกที่เรารู้สึกว่ามีคนมาเชียร์เรา
ครับ
มีคนมาถือป้ายไฟเรามันรู้สึกภูมิใจดีใจแค่ไหนก็จะคิด
อืม อืม
อืม
ภาพตามไปอะไร
ครับ
เพราะฉะนั้นอย่างนั้นเพลงนี้ก็ดูร้องง่ายกว่าทุกๆเพลงที่ผ่านมาหรือเปล่าคะ
ถ้าพูดถึงเรื่องของ เรื่องของอารมณ์นะครับจะค่อนข้างจะง่าย
ฮะ
เพราะว่า
อ่า
เพลงนี้เนี่ยจะเน้นในเรื่องของอารมณ์อารมณ์มากกว่าเทคนิคการร้อง
ความ อารมณ์ดีเพราะว่ามัน10 ปีแล้วไง
อารมณ์ดีครับ 10 ปีครับ
อืม
เออนะฮะแต่ว่าเทคนิคในการร้องนะครับเพราะว่ามันต้องมีความพิเศษอยู่ตรงนี้ในการร้องเพราะว่า
ใช่ครับ ใช่
อาจจะเป็นการรวมกัน10ปีแล้วนะเรามอบความจริงใจให้กับคุณ
อ่า แต่ว่าอยากจะพูดว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ ถ้าพูดถึงเทคนิคกับเรื่องของอารมณ์เนี่ยเพลงนี้อารมณ์เยอะกว่า
ฮะ อืม
เราจะเน้นเทคนิคน้อยกว่าเพราะว่าเราสื่อสารความรู้สึกต่างๆที่มันผ่านกาลเวลาจริงๆกับเนื้อเพลง
อ๋อ เออ
อืม
มากกว่าใช่ครับ
ง่ายๆ
คือคนที่ว่าสามารถถ่ายทอดอารมณ์เพลงออกไปให้คนรับฟังแล้วก็หลับตาแล้วจินตนาการแล้วเห็นภาพนั้นเนี่ย
นะฮะ
อืม
ในประเทศไทยนี่มีไม่น้อยมีไม่มาก
อืม มันฟังดูเหมือนจะง่ายแต่มันไม่ง่ายนะ
มี ไม่มากนะครับมี
ใช่ครับ
เออ
เฉพาะบางคนเท่านั้นนะแล้วก็กันเนี่ยขึ้นเวทีเสร็จปุ๊บเนี่ย
ครับ
ทำให้พี่เนี่ยเคยไปดูคอนเสิร์ตเขานะ
อืม
อืม
นั่งน้ำตาคลอได้
โอ้โห
เพลงอินกับเพลงเขาใช่ไหมหรือเสียง
ทั้งที่เป็น อินมาก
คนเหยียบเท้าครับ
ไม่ใช่คนเหยียบตีนกู
เหรอ
คือเสียดายตังค์
หมายความว่าไม่ใช่เสียดายตังค์
อินกับเพลง
อินมากอ่ะ
เออ
น้องการเป็นคนอ่ะตอนนี้MV ถ่ายไปยัง
อ่า
MV ถ่ายไปแล้วครับ
อืม
จะได้ดูตอนไหนเอ่ย
ก็จะ on air วันแรกวันที่ 12 นะครับ 12 มีนาคมนี้
12 อาทิตย์หน้าก็
อาทิตย์หน้า
อาทิตย์หน้า
จะได้ดูกันแล้วเนาะ
ใช่ครับ
อืม
นะฮะเราเล่นเองด้วย
อืม
เล่นเองครับเล่นเองครับ
ครับ
ก็จะมีภาพบรรยากาศเก่าๆจากที่เราเคยประกวดแล้วก็มีภาพเป็นแฟนมาด้วย
อืม
ครับ
อืม
ใน MV ตัดสลับกัน
ในฐานะที่เราเป็นรุ่นพี่เดอะสตาร์มา
อ๋อแต่สลับกัน
ครับ
ปีนี้เป็นปีที่10ของเดอะสตาร์แล้ว มันก็ต้องมีความเข้มข้นพิเศษกว่า
เออ คุณมองว่ายังไงฮะ The Star 10คุณมองว่ายังไงฮะในสายตาคุณปีนี้ความรู้สึกของคุณก่อนเลย
ได้ดูหรือเปล่าครับได้ดูหรือเปล่าครับ โอ้โหที่ผมได้ติดตาม
กว้าง
The Star ปีนี้แล้วก็รู้สึกว่า ทั้ง8คนทั้ง8จริงๆแล้วไม่ใช่ทั้ง8คนครับคือที่คัดเลือกมาเนี่ยที่ผมได้ดูบรรยากาศเนี่ย
ฮะ
ทุกคนมีการพัฒนาที่ดีมากๆนะแล้ว
อืม
อืม
ก็โดยเฉพาะ8คนสุดท้ายที่เข้ารอบมันเนี่ยได้ติดตามวีคแรกไปแล้ว
อืม
ๆอืม
คือเขารู้สึกผมรู้สึกว่าปีนี้พร้อมมาก
อืม
เออ
คือพร้อมคือไม่ใช่แค่ว่า หน้าตาอย่างเดียวความสามารถด้วยความสามารถ่ที่แบบว่าเขา
อ่าฮะ ใช
เออ
เหมือนเขาฝึกฝนมาดีมากเหมือนเขารู้ว่า
เออ
สิ่งต่างๆที่แต่ละปีเนี่ยพี่ๆคอมเมนต์ไปกับเดอะสตาร์แต่ละคนเนี่ยเขาเอาสิ่งต่างๆเนี่ยมาปรับปรุงตัวเองแล้วก็แบบ
อืม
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 รอวันนี้ที่จะมาถึง
อืม
แล้วเขาก็มาทำในวันที่มันมีคอนเสิร์ตอย่างเต็มที่แล้วก็รู้สึกว่าเรารู้สึกได้เลยว่าเขาตั้งใจจริงๆ
อ่าฮะ
นะ
ครับ
อืม
ก็ต้องรอติดตาม
คะเขาบอกว่าเดอะสตาร์ปีนี้นี่8คนนี่แบบว่าสูสีกันหมดเลยนะเสียงนะ
ครับ เขามี character ของเขาด้วยและเสียงด
ใช่
สูสีมากเพีราะฉะนั้นเนี่ย
มี
แปดคนเลิศมากทุกคน
เลิศมาก
ใช่ลดมากมันจะต้องอยู่ที่ความสามารถเฉพาะตัวแล้วก็พอขึ้นเวทีแล้วต้องไม่ตกใจเวทีนะ
อืม
ใช่ครับอันนี้สำคัญ
อืม
อืม
มาก
ตกใจไหมขึ้นเวทีครั้งแรก
โอ้โหครั้งแรกผม
แต่ก็
ยืนขาปักหลักอะครับ
เออ
เออ
คือจำได้เลยว่าไม่เคยมีความรู้สึกที่ว่าทำไมถึงคนถึงเยอะขนาดนี้
อืม
อืม
ครับ
แล้วจำได้ว่าเราเคยเป็นคนที่นั่งดูมาก่อนรุ่นพี่
อ่า
อืม
ประกวดตั้งแต่ปีหนึ่งแล้ววันหนึ่งเป็นเราเองอะครับ
อืม
แล้วก็แบบเป็นครั้งแรกที่เรารู้สึกว่า โอ้โหมีคนมาเชียร์เราเยอะขนาดนี้เลยเหรอเป็นร้อยๆคนเลยเหรอมีป้ายไฟเราด้วยเหรอ
อืม
เออ
มันก็มีความตื่นเต้นเป็นธรรมดาครับ
อืม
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 นะถ้าไม่ตื่นเต้นนะบนเวทีมันจะมีเสน่ห์ขึ้นมา
นะฮะ ครับ
นะว่าอยาก
อืม
แต่มันก็อดไม่ได้หรอกแหมใช่ไหมแบบมันมีนิดนึงแต่คุมอยู่หรือเปล่าป่ะ
แต่ผมว่าบางทีความตื่นเต้นมันก็เป็นแรงผลักบางอย่างนะครับคือ
อืม
บางทีเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเอาความตื่นเต้นเนี่ยไปเป็นแรงผลักในด้านบวกเนี่ยผมว่ามันก็ดีแต่บางคนถ้าเกิดว่าตื่นเต้นจนแบบว่าควบคุมตัวเองไม่ได้นี่ก็แบบว่าแย่นิดนึง
ใช่เพราะ
อืม
อ๋อมันตื่นเต้น
ใช่
ว่าเกิดดูมั่นใจเกินไปมันก็ขาดเสน่ห์เนาะ
ใช่
ถูกต้องถูกต้อง
มันก็ต้องนิดนึง
เออ
มันดูกล้
อ่ะบางคนดูมั่นใจเกินไปอะเนาะ
ครับ
ใช่ครับ
พี่แม่เนาะ
าไปพอกล้าไปมันก็เลยดูประกายเป็นบางคนดัดจริตไปอะไรเงี้ย
อืม
อา
มัน
เออ
อ่ะ
จจะเป็นอย่างนั้น
ต้องมีความพอดี
แล้วอย่างคุณเนี่ยออกมากี่ซิงเกิลแล้วฮะ มีจำได้ไหมนับไม่ถ้วนเลยใช่ไหมมันเยอะมากแล้วมัน
เยอะมากครับ ตั้งแต่อัลบั้มแรกแล้วก็มีเพลงทั้งเพลงประกอบละครทีวีด้วยละครเวทีด้วย
โอ้โห
โอ้
หลายเพลง
ประมาณสัก20
โอ้เกินครับ
เกิน 30อะไร
เกิน
เกินครับประมาณครับ
อย่างนี้เลยเกินเลยใช่ไหมแล้วยังตื่นเต้นมาทุกครั้งที่ออกซิงเกิลใหม่อย่างมารวมอัลบั้มแบบนี้10
อืม
ตื่นเต้นตื่นเต้นทุกครั้งครับ
ปี
อืม
คุณคิดอะไรอยู่เวลาก่อนที่ซิงเกิลมันจะปล่อยออกมา
ผมคิดว่าเพลงแต่ละเพลงที่ผมจะปล่อยออกไปมันต้องมีความพิเศษที่ไม่เหมือนกับเพลงก่อนๆที่ผมเคยทำมา
อืม
คือการพี่ถามนิดหนึ่ง
อืม
ครับ
เวลาจะปล่อยเพลงเนี่ยเรามีสิทธิ์ที่ว่าจะไปออกเสียงไหมว่าอยากจะปล่อยหรือยังหรือว่า
อ่าฮะ
อืมหรือยังไม่อยากปล่อยอั้นไว้ก่อน
อะไรอย่างเงี้ย หรือยังไม่อยากปล่อยหรือ
ไม่
อั้นไว้ก่อนหน่อย
ว่า
จริง
พอร้องจบเสร็จปุ๊บเนี่ยทางโปรดิวเซอร์บอกว่าพอแล้วดีแล้วแต่เรายังอยากร้องใหม่อยู่เราทำได้ดีกว่านี้เคยมี
อืม เออ
อืม
ไหมเหตุการณ์แบบนี้
มีครับมีอยู่แล้วครับเพราะว่าผมก็เองก็เป็นคนที่แบบคือถ้ายังไม่ดีก็จะยังแบบ
เออ
จะขอพี่เขาอีก
พี่
เออ
อย่างเช่นในห้องอัดอะไรเงี้ยจะเป็นเวลาที่สำคัญมากเพราะว่า
เออ
เออ
มันไม่สามารถแก้อะไรได้ถ้า
อืม
เออ
เกิดว่าเขาแบบว่าเอาอันนั้นแล้วอะไรเงี้ย
เออ
มันคือการตัดสินชีวิตเราเหมือนกันนะตรงนั้น
ใช่ใช่ครับ
อย่างนั้นเลยเหรอฮะมันต้องรอเลยใช่ไหม
นะปล่อย ตัดสิน ใช
ใช่ครั่บ
ถ้าไม่ดีจริงๆออกไปบางทีนักร้องบางคนเสียงดีแต่ว่าพอออกไปเสร็จปุ๊บเฮ้ยเทปนี้ฆ่าตัวตายเลยนะอัลบั้มนี้
เออ อ๋อ อ๋อใช่
แต่อย่างช่วงหลังๆเนี่ยพอเราโตขึ้นเรารู้สึกว่าเราได้มีโอกาสแชร์ความคิด
ฆ่าตัวตายมี
เออ
เห็นต่างๆกับพี่ๆ
อ่า
มากขึ้น
โปรดิวเซอร์ได้มากขึ้นอย่างเช่นแบบว่าแนวดนตรีที่บางทีเขาทำออกมาแล้วรู้สึกว่ายังไม่เป็น
อ่า
มันยังไม่ใช่ตัว
ตัวเรา
เออ
ก็จะอาจจะให้บอกปรึกษาเขาว่าพี่ครับผมปรึกษาได้ไหมครับว่าเออผมอยากได้ประมาณนี้เพิ่มเติมตรงนี้อะไรเงี้ยฮะ
เรา เออ
อ๋
ก็จะมีปรึกษามากขึ้น
อืม ก็เอาสองสมองเอามารวมกัน
อก็
ใช่ครับ
ใช่และสุดท้ายพี่ก็เลือกของพี่เขานะฮะ
ครับก็เรื่องของพี่เขา
ก็เรื่องของเราสิ
ผมจะไปปรึกษาทำอะไรครับผม
เออ
เออ
อ่ะเมื่อกี้พูดถึงเรื่องร้องเพลงละครเวทีมาด้วย
นะ
ครับ
ถามหนึ่งเรื่องละครเวทีที่กำลังจะเล่นหน่อยสี่แผ่นดิน
อ่า
เป็นยังไงบ้างเตรียมตัวถึงไหนแล้วคะ
restage ใช่ไหมฮะ
ใช่แล้ว
อารีสเตท
หลายคนลุ้นว่าจะเป็นคุณเปรมคนเดิมหรือเปล่า
อ่าอยากรู้อยากรู้
เออ
ลุ้นต่อไปครับ
ยังบอกไม่ได้หรอ
ยังไม่รู้ครับตอนนี้เป็นช่วงของการออดิชั่นอยู่ก็จะมีอ
เออ
อ๋อ
อดิชั่นตัวละครตัวใหม่ๆที่แบบว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเช่นแบบแม่พลอยอะไรเงี้ย
ค่ะ
ตอนเด็กที่ตอนนี้มีการรับสมัคร
อ่
เออ
ซึ่งเมื่อรุ่นแรก
า
เด็กโตแล้ว
เนี่ยเป็นพินต้า
คุณต้า
เออ
พินต้าตอนนี้ตัวสูง <laughs> ตัวสูงเท่าแม่พลอยตอนโตแล้ว
เล่นไม่ได้แล้ว
เออ
เล่นไม่ได้แล้ว
ไปดูมารู้สึกประทับใจมาก
เออ
เนาะ
สีแผ่นดินนะ
อืม
อ่า
เป็นเรื่องที่ผมคิดว่าคนไทยควรดูนะครับเป็น
อืมกับเล่นน้องอะไร
อืม
เรื่องที่
นะน้องน้องมัดหมี่
โอ้แต่มัน
น้องกับ
น้องมัดหมี่
มัดหมี่ครับ
รอบที่แล้วมันตั้ง100กว่าใช่ไหม
อืม อืม
100 รอบ100 รอบ
100 รอบใช่
อืม
ร้อย
ไหม
ปี
รอบ
ครั้งนี้
นี้ถ้าเกิดว่าผมได้เล่นอีกนะ
เออ
มันไม่ใช่แค่100รอบไงฮะ
อืม
มันจะเป็น 101รอบไปเรื่อย
เออ เออ
อืม
คือคุณจะไม่ทำอะไรแล้วเล่นสี่แผ่นดินอย่างเดียวเลยโอ้โหมันเยอะมาก
แล้ว สี่แผ่นดินนี่จะได้ชมประมาณเดือนไหนฮะ
กรกฎาไหม
ๆกรกฎาครับใช่ครับตอนนี้เริ่มมี
แน่นอน
presale บัตรแล้ว
อืม
แต่ก็ต้องยอมรับนะว่าคุณเล่นสี่แผ่นดินได้สุดยอดมาก
อ๋อ
ขอบคุณมากครับ
อืม
คนเขาก็พูดกันอย่างนี้อ่ะนี่ผมไม่ได้พูดเองทุกคนพูดแบบนี้ในอินเทอร์เน็ตอะไรก็ว่าอย่าง
ขอบคุณครับ
อืม
นี้นะฮะคือมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้คุณเนี่ยพัฒนาตัวได้เร็ว
อืม
ใช่ครับใช่ครับ
มากๆอ่
เป็นคุณเปรม
คุณเปร
าถูก
จริงๆ
มคุณเปรม
ต้องนะฮะ
อ่ะ
อืมชอบ
เดี๋ยวกลับมาเบรกหน้าจะมาพูดคุยกับกันต่อรวมถึงถามเรื่องรหัสดาวน์โหลด
อ่า
ใช่
เรื่อง
อ้าว
ชีวิตตอนนี้งานเงินเป็นยังไง
อ่า
แล้ว
ความรักเป็นยังไงบ้าง
เออ
อยากรู้เหมือน
เออ
ครับ
กันนะว่าแบบเดอะสตาร์ทำงานทุกวันมีงานตั้งแต่เช้ายันเย็นไม่มีความรักเหรอหรือไง
มีสิ
มันจะมีได้ยังไง
เหรอ
ฉันรู้ว่ามีนะ
มันจะมีได้ยังไงครับ
เออ
เขาก็
เหรอ
ผม
มีส
ฉันรู้ว่ามี
เหรอิแบบบางทีแบบมันก็แบบเฉดๆอะไรอย่างเงี้ยบ้างนะเออ
ชีวิตนี้เนี่ยผมทุ่มเทให้กับการเรียนและ
เขาเปลี่ยนชื่อแล้ว
อ๋อเหรอ
แฟนคลับและงานอย่างเดียวครับผม
เออ
เออ
ไม่รู้แหละแต่ช่วงหน้ากลับมาถาม
ช่วงหน้าฉันจะบอกว่าเป็นใครคนคนนั้นเออพิเศษ
อ่ะอ่ะอ่ะ เอาเหรอพิเศษกว่านั้นเลยใช่ไหม
ผมจะเอาไม้ออก
94 EFM.
อยู่กับน้อง Gun Napat เดี๋ยวเราเปิดเพลงให้ฟังดีกว่าเนอะ
ควรจะเปิดอย่างยิ่งครับเพลงนี้
เออ
เอออยากเปิดเลยอ่ะ
ครับ ให้ฟังให้ฟังเลยอ่ะ
อ่ะกาลเวลาค่ะ
ค่ะ
ครับ
เธอยังจำวันเหล่านั้นได้หรือเปล่า วันที่เราร้องเพลงด้วยกัน เธอยังจำเพลงเพลงนั้นได้หรือไม่ เพลงที่ผูกใจเราไว้ แต่วันเวลา อาจทำให้เราเหินห่างอาจลืมมันไปในบางครั้ง แต่กาลเวลา ก็ไม่ชนะทุกอย่างยังแพ้ความผูกพันที่เรามี อยากให้เพลงนี้มันลอยลงไปอยู่ในกาลเวลา วันเวลาจะเปลี่ยนหมุนไป ทุกทุกครั้งที่เธอได้ยินเพลงนี้เมื่อใดให้รู้ว่ายังมีใครอีกคนที่ห่วงเธอทุกทุกเรื่องราวทุกทุกความเป็นไปไม่ว่าจะร้ายหรือดี ได้ยินเพลงนี้ดังขึ้นเมื่อใดให้รู้ฉันอยู่ข้างๆเสมอ ฉันยังจำวันเหล่านั้นได้ดี จำเพลงที่เราร้องด้วยกัน ไม่ว่าเดือนปีกี่หนาวพัดผ่านฉันยังคงเก็บมันไว้ แต่บางเวลา อาจมีที่เราต้องเหินห่างอาจลืมมันไปในบางครั้ง แต่กาลเวลา ก็ไม่ชนะทุกอย่างยังแพ้ความผูกพันที่เรามี อยากให้เพลงนี้มันลอยลงไปอยู่ในกาลเวลา วันเวลาจะเปลี่ยนหมุนไป ให้ทุกทุกครั้งที่เธอได้ยินเพลงนี้เมื่อใดให้รู้ว่ายังมีใครอีกคนที่ห่วงเธอทุกทุกเรื่องราวทุกทุกความเป็นไปไม่ว่าจะร้ายหรือดี ได้ยินเพลงนี้ดังขึ้นเมื่อใดให้รู้ฉันอยู่ข้างๆเสมอ ฉันอยู่ข้างๆเสมอ อยากให้เพลงนี้มันลอยลงไปอยู่ในกาลเวลา วันเวลาจะเปลี่ยนหมุนไป ทุกทุกครั้งที่เธอได้ยินเพลงนี้เมื่อใดให้รู้ว่ายังมีใครอีกคน ทุกทีที่เธอเหงา ทุกทีที่เธอเหงา จะมีฉันอยู่ตรงนี้ ได้ยินเพลงนี้ดังขึ้นเมื่อใดให้รู้ฉันอยู่ข้างๆเพลงนี้ดังขึ้นเมื่อใดให้รู้เธอมีฉันอยู่ เสมอ เธอมีฉันอยู่เสมอ
เพราะมากเลยอ่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอ
เป็นเพลง
อืม
รอดู MV สัปดาห์หน้านะ
อ
ผู้ชายโลกสวยนะ
อ่า
ใช่ดีเลย
อบอุ่นมาก
MV เป็นแนวไหนคะออกมาเป็นยัง
เออ
ๆเป็นแนวตั้งครับเพราะว่าผมคิดว่า
ไงบ้าง
ขอบคุณมากนะ
เวลาดู
ขอบคุณมาก
ฮะเดี๋ยว
ทีวีแล้ว
ค่ะ
แหมเดี๋ยวผมแทงด้วยนิ้วชี้ผมเลยนะฮะ
เป็น ก็จะมีภาพเก่าๆแหละครับอย่างที่บอกว่าจะมีภาพบรรยากาศเก่าๆซึ่งเราก็จะรวบรวมมาไว้นะ
ครับ
อ่า
ตั้งแต่ที่เราเคยประกวดเดอะสตาร์หรือว่าเป็นแฟนเดอะสตาร์ตั้งแต่ปีหนึ่งอะไรเงี้ยก็จะได้เห็นภาพเหล่านั้นกันใน MV ด้วย
อ่า อ๋อถ้าอย่างนั้นใครที่ว่าพลาดโอกาสที่ว่าจะมีภาพเก่าๆหรือว่าเพิ่งเริ่มติดตามเดอะสตาร์ถ้าเกิดดูเพลงนี้ก็จะรู้สึกถึงบรรยากาศเก่าๆทั้งหมดเลย
ครับ
ใช่กาลเวลา
ถูกต้องครับ
เพลงเมื่อสักครู่เนี้ยมันเป็นเพลงที่ ทำให้พี่รู้สึกหวั่นไหว
ยังไงคะคุณแม่
อ่ะก็ฉันเป็นคนไม่เคยฟังเพลงสมัย
อ่ะแก
เออหวั่นไหว
ใหม่ไงพอฟังแล้วรู้สึกว่า
อ๋อ
มันเพลงสมัยใหม่มันก็เพราะนะมันเป็นเพลงที่
อืม
เออ
ทำให้พี่เปลี่ยนความคิดได้เลยนะธรรมดาเขาจะต้องคุยกับคุณแม่เธอลิ้นจงบุญ
อืม
อืม
นากลิน
ครับ
เออ
อืม
ฟังเพลงของพี่ชึ่งชลินจันทราครอย่างเงี้ย
อ่า เริ่มพูดกันไม่รู้เรื่องแล้วตอนนี้
อืม
แล้วสุดท้ายพอมา
เปรียบเธอเพชรงามน้ำ
โอ้โห
โอ้โหเห็นไหมเพลงนี้เห็นไหม
หนึ่ง
ชอบเลยนะคุณแม่นะชอบแนวนี้
รู้เลยนะเขารู้เลยนะ
ฉันจะเจอกับพี่ชึ่งทุกปีนะ
ครับ
วันเกิดพี่อีทเพชรลานี่จะเจอกัน
อืม
อืม
ตลอด
อืม
อ่า
ผมเพิ่งรู้ว่าเป็นชื่อเล่นของคุณอาชลินนะครับ
แล้วเพลง พี่ชึ่ง
พี่ชึง
พี่ชึง ครับ
ใช่เป็น
อืม
นี่ก็บอกเมื่อกี้คุยกับการข้างนอกบอกว่าเนี่ยพี่ชึ่งที่พี่ชึ่งมารับเชิญด้วยพี่ชึ่งไหนครับ
ครับ
พี่ชึ่งไหนพี่ชึ่งชลินนันทนาครเนี่ยช พี่ชึงค่ะ
ครับผม
นะฮะ
นะคะ
ต้องรู้กันอ่ะถามหน่อยดีกว่าอย่างนี้ออกมาแล้ว
และ
MV ก็รอดูสัปดาห์หน้ารหัสดาวน์โหลดล่ะยังไง
ครับ ครับผมก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่รหัสดอกจัน123 2310ครับ
อืม
ได้ทุกเพลงของกันเลย
อืม
ครับผมและอย่างนี้
ฟังได้เลย
คุณคาดหวังไงบ้างครับกับทุกซิงเกิลที่ออกมาเป็นผลงานของคุณนะ
ครับ จริงๆคาดหวังให้แฟนๆทุกคนได้มีความสุขกับเพลงของผมแต่ละเพลง
ครับ
อืม
แค่นั้นเองก็พอแล้วครับไม่ต้องแบบว่า
อืม
ต้องการให้เพลงแบบว่าดังเปรี้ยงป้างขนาดไหนแต่ว่าให้ทุกคนรู้สึกว่าเพลงของเรามันมีความแปลกใหม่ขึ้นทุกๆเพลงที่เกิดขึ้นแล้วก็
อืม
เราอยากให้เรา แฟนๆได้รู้ว่าสิ่งที่เราอยากจะให้เขาฟังจริงๆเนี่ยมันคือ message อะไรที่เราต้องการสื่อสารกับเขา
อ่า
อืม
ค่ะ
อืมนะฮะแล้วอย่างพอร้อง
อ่ะ
complete แบบนี้แล้วเนี่ยพี่บอยได้ฟังแล้วเป็นไงบ้างฮะ
ครับ ชอบเลยครับคือจริงๆจะบอกว่าการอัดเพลงกาลเวลาเนี่ยเป็นการอัดที่ค่อนข้างจะแปลกกว่าเพลงอื่นๆที่ผ่านมา
ครับ อืม
ยัง
ครับ
ก็คือว่าอย่างเพลงก่อนๆเนี่ยเราจะมีการอัดด้วยเทคนิคการแบบการเจาะ
ไงคะ
อืม
ทีละท่อนทีละท่อนแต่ว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่
อ่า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 
ใช้การเจาะเหมือนกันแต่ว่า โปรดิวเซอร์เนี่ยเลือก take ที่เป็น long take long take ที่สุดคือเป็นท่อนที่ผมร้องแต่ต้นจนจบเนี่ยโดยที่
อืม
เออ
ไม่มีการเจาะเลย
อืม
ใช่เป็น take
อ๋ออย่างนี้
เพราะว่า
ยาว
มันจะได้อะไรไอการที่ร้องจนจบ
มันจะได้อารมณ์ครับมันจะได้อารมณ์ที่ต่อเนื่องใช่ครับอารมณ์ที่
อารมณ์ต่อเนื่องยาวเลยโอ้โห
อ๋อ
ต่อเนื่องยาวเลย
เนาะ
มันก็ทำให้อารมณ์ที่ร้องเพลงเพลงนั้นยาวจนจบคืออารมณ์เดียวกันเลย
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ถ้าเกิดสมมติว่าไปตัดตัดตัดไปข้างนอกบางทีอารมณ์ไม่เหมือนกันถูกไหม
ไม่ต่อเนื่องใช่ครับ
อืม
อ่าดีเลย
เพลงนี้หลับตาฟังแล้วจะเห็นภาพนะ
เห็นภาพครับ
เห็นภาพเห็น
อืม
เห็นภาพ
ภาพเมื่อกี้นั่งฟังแล้วก็หลับตาฟังจะมีความรู้สึกเออมันมีอะไรมากมายหลายเรื่องพอลืมตามาเห็น
ครับ
MV มันก็จะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งนะ
อ่า
อ่ะสัปดาห์
เออ
ครับ
หน้าได้ดู MV นะ
น่ารักดี
ครับผม
นะคะ
ถามอีกหนึ่งเรื่องดีกว่า
ไม่ผมกำลังนึกว่าพี่อ้วนเนี่ยหลับตาฟัง
อืม
อีบุ๊กโกะมันหลับแล้วมันหลับไปเลยมันไม่ตื่นเลยมันหลับยาวเลยฮะ
แตงโมเป็นคนพูดจาที่แบบ
เพลง เพลง
เออ
ตรงๆนะ
อะไรนะกล้องชันที่ปากนี่นะครับ
เป็นคนที่พูดจาแบบ แรง
เออ
เอ
<laughs> เมื่อกี้ไม่ได้
อ
แต่เรารักกันเรารัก
สยามนี่นะ
อืม
กันเรารักกันเราก็
รักกันรักกัน
แค่แซว
ถามดีกว่าผลงานอื่นๆทางวงการบันเทิง
ครับ
นอกจากซิทคอมแล้วเงี้ยจะมีอย่างอื่นให้ได้ดูกันบ้างไหมคะ
จริงๆแล้วผลงาน มีคุยไว้หลายอย่างนะครับทั้ง
อืม
ๆครับ
ละครทีวี ก็คุยตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วแต่ว่า
อืม
อืม
ด้วยเวลาต่างๆที่มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่อง
ฮะ
อืม
ของโปรเจกต์ที่มันต้องเลื่อนไปบ้างอะไรเงี้ยก็
ครับ
ต้องรอเวลาว่าจะเป็นช่วงไหนนะครับแต่ว่าก็
อืม
อืม
คิดว่าอีกไม่นานได้ชมแน่นอน
แน่นอนนะแฟนๆก็จะได้ดูกันแล้วนะ
อ่า
ครับผม
หายคิดถึง
แล้วยังมีอะไรมาที่คุณยังไม่ได้เคยได้ลองทำแล้วคุณยังอยากจะลองทำอยู่ใน
ดีเจครับผมไม่เคยเป็นดีเจ
ดีเจเอาอย่าเลยกัน
มาที่นี่ได้เลยค่ะ
พี่ไหว้เลยกันเลย
ที่นี่ เป็น
กันทำไมกันเป็นคนแบบนี้อ่ะ
ผมชอบนะ ผมว่ามันเป็นอะไรที่แบบ
อ่ะ
พี่ว่ากันนะพูดเข้าคาเข้าข้าวที่กับพี่แน่ดีนะ
สนุกดีอะ เออผมว่านะพี่ก่อนนะ
เออ
บุ๊กบอกกันแล้วพูดไม่ถูกกันนะกันเลยกันจะทำ ขอไปอย่างอื่นได้ไหมไม่น่าเปิดช่องให้มันเลยเนี่ยโอ้โห
พี่
กันมาจัดแฉได้เช้ามา
ไม่ คือผมว่าแบบสมมติเป็นดีเจใช่ป่ะแล้วเรามีเพลงของตัวเองเงี้ย
เออ
เออ
แล้วก็เปิดเพลงตัวเองไงเฮ้ยเอาละครับผมเพลงต่อไปครับเป็นเพลงของดีเจสุดหล่อนะครับผมแหมตอนนี้ฮะ
อ่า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 เชิญเลย
เดี๋ยวอันนี้ไม่ได้ดีเจรถบัมนะคุณ
เอาล่ะครับ
ต้องไปอยู่ช่วงกับดีเจอาร์ตแล้ว
โอ้โห
ไม่เคย
อย่างนั้นอะ
เออ
แนวนี้เออ
อ๋อแต่ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่คุณอยากจะลอง
ใช่ครับใช่ครับ
ครับผม
อืมก็ถือว่าจัดเต็ม
ก็ตอนนี้ก็มี ละครเวที
ครับ
ครับ
ซึ่งต้องติดตามกันในกรกฎา
ว่าจะเป็นผมหรือเปล่า
ฮะ
เอ
อ่า
ค่ะค่ะนะคะ
เออ
อันเป็นยังไงบ้างหัวใจเออ
ความรักความรัก
หัวใจครับ
เออ
ต้องพี่อ้วนแล้วเรื่องนี้
ปีนี้ยังไม่ได้ไปตรวจสุขภาพเลยครับ
ฉันเห็นมีสาวๆมานั่งอยู่หน้าสตูดิโอเต็มเลย20 30 40 50คนคือใคร
อ๋อแฟนคลับคนอื่น
อ๋อไม่ใช่แฟน
ไม่ใช่ของเรา
ไม่ใช่ผม
คลับกัน อ๋อไม่ใช่ของคุณเหรอ
วันนี้ผมไม่ได้บอกแฟนคลับมา
มีหน้าเหรอผมไม่ถามเขาบอกเออเดี๋ยวกันมาแล้วไงครับพี่เขาก็งงๆเลยนะ
ครับ เออ
เออ
อ๋อไปผิดคนอย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่แฟนคลับผม
อ๋อ
พี่ก็พูดอย่างนี้เลยเหรอ
เอาตรงๆนะ
ก็ถ้ากันจะโปรยขนาดนี้
แตงโม
เออ
มึงไม่รู้จักข้าวแดงแกงร้อนในตอนดีเจออสเตดที่เขาแฟนคลับเขาขนกับข้าวมาให้กินบ้างเหรอไง
กันถ้ากันจะโปรยขนาดนี้แล้วกันก็ต้องรับให้พี่บ้างดีเออก็บอกว่าของผมอะไรอย่างนี้เออแล้วเขามา
อ๋อ ของผมครับของผมครับ
อืม
รอคุณตั้งแต่ 5:30เนี่ยคุณรู้ป่ะ
เออ
เดี๋ยว
เออ
ที่ตรงชั้นนี้ปะ
ชั้นนี้สิคุณ
ชั้นนี้ไม่ใช่ผมจริง
อ่ะฉันนึกว่าแฟนคลับเธอมา
<laughs> เมื่อกี้นี้เขามีมาโปรโมทอะไรอะหนังอะสักอย่าง
คู่จิ้นคู่
ของ
หนึ่ง
จิ้น
แฟนคลับคุณเนี่ยเขากลับไป
คู่จิ้น
อืม
แล้ว
คู่จิ้นผมอยู่อีกที่หนึ่ง ไม่มา
เออ
คุณผมว่าหยุดอยู่ตรงนี้ดีกว่า
นี่
อยู่นี่ดีกว่าฮะ
ผมบอกให้พอก่อนนะเออ
ไม่ใช่คนนี้เหรอเนี่ยใส่เลสดัดฟันมายืนเฝ้า
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
เออเป็นคนดูแลเขา
อ๋อ
PR
ถามถึงเรื่องความรักหน่อยดีกว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้
อันนี้ เอาจริงเอาจริงละ
ผมไม่ขอตอบครับเรื่องนี้
เออ
เสียใจมากที่ไม่ตอบพี่อะ
เดี๋ยวไม่ขอตอบไม่เท่าไหร่ทำหน้าผมไม่ขอตอบครับพี่ มันจริงจังขนาดนี้เลยเหรอ
พอการพูดพี่อย่างนี้พี่ก็การตอบไปเถอะเออ
ครับ ถามอะไรอ่ะผมตอบให้
ถามเรื่องความรักกับ น้องไงนะเขาเปลี่ยนชื่อน้องทีเออ
เดี๋ยวที่
อ๋อความสุขของกะทิน้องพลอยเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อที่เล่นหนังความสุขกะทิ
น้องชาติแล้วเปลี่ยนชื่อเป็นน้องทีแล้ว
อ๋อ
พูดให้รู้เรื่องพูดให้รู้เรื่อง
บุโกะ แนะนำอย่าขยี้มันเจ๋งว่ะเรื่องนี้มันเจ๋งว่ะ
ฉันจะเอามาจัดแฉแทนแก เออฉันพูดเลยจริงๆดูไหวพี่ที่
ครับ ทิสา
เออ
สาเป็นไงบ้าง
ครับ ก็ยังเหมือนเดิมเรื่อยๆครับยัง
อืม
ครับ
เป็นเพื่อนสนิทกันเหมือนเดิม
อ่า
เออแล้วมีการให้กำลังใจกันทำงานบ้างไหมคะ
มีอยู่แล้วครับมีอยู่แล้วก็เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเหมือนเดิม
อืม อืม
ที่ดีด้วยกำลัง
อ๋อ
โอกาสพัฒนาล่ะคะเป็นคนรู้ใจเป็นยังไงบ้าง
ใจที่ดีด้วย
เออ
โอกาสพัฒนาเหรอครับก็เป็นเรื่องของอนาคตนะผมว่าตอนนี้เราก็รู้สึกว่ามีความสุขแล้วที่เราได้แบบว่า
อืม
คือความสัมพันธ์เป็นในลักษณะแบบนี้ผมคิดว่ามีความสุขแล้วเพราะว่าต่างคนต่างยังไม่พร้อมด้วยแหละคือเรื่องของผมก็ยังเรียนหนังสือยังไม่จบด้วย
อืม ค่ะ
ก็เขาก็มีงานต้องทำถ่ายละครนู่นนี่
อืม
เวลาในการที่จะแบบใช้เวลาแบบ ไปไหนมาไหนด้วยกันอะไรเงี้ยก็อาจจะมีน้อย
อืม อ่
อืม
นะครับผม
าเห็นไหม
ผมชอบคุณมากเลยฮะ
นี่
ผมชอบคุณตอบดีมากผมชอบคุณตอบดีมากเลยฮะ
เพราะว่า เพราะว่าเพราะว่า เพราะว่าอะไรครับ
เป็นสุภาพบุรุษผมชอบตอบดีเลย
อีแตงโม
ฮะ
มึงไม่ถามเขาเลยเมื่อกี้นี้ให้กูถามคนเดียวเสียงมือเสียงตีนกันเนี่ยพอเขาตอบไม่ดีก็มาจับมือจับมือ
เออพี่อะ
พูดเลยโปรดิวเซอร์ควรจะหาพิธีกรแฉผู้ชายคนใหม่มาอยู่กับฉันบ้างละ
ผมรู้สึกว่าเขาดีมากใช่เลยนี่เลยศิลปินตัวอย่างฮะตบมือฮะ
อีนี่ นี่
ขอบคุณครับ
คุณแม่ดูมันสิ
ฮะ
ไม่
ให้น้องเจอแต่ละอย่างให้ถามเนี่ย
เดี๋ยวมือแบบเพื่อข้าวปลาอาหารเนี่ยเรารับแต่ตีเนี่ยพวกเรารับเลย
เวลา
เอ้ยนี่เขาเซ็นเซอร์ทันไหมเนี่ย
ครับทันนะทันนะที
ไม่เซ็นเซอร์ไม่
ไม่มีเซ็น
นเป็นแบบวัยทีนนะฮะ
เซ็นเซอร์ teen วัย teen อันนี้ดีกว่าเดี๋ยวให้การฝากสำหรับซิงเกิลเพลง
ฝากผลงาน
ครับ
นี้ด้วยนะคะอ่ะกาลเวลา
ครับผม ครับก็ขอฝากซิงเกิลใหม่ของกันนะครับผมกับเพลงที่จะบอกว่าอยู่ในโปรเจกต์นะครับ 10 Years of Love นะครับบทเพลงรักจาก
ค่ะ
The Star ของกันก็ได้มีโอกาสร้องในซิงเกิลครับกับเพลงกาลเวลาเป็น
จ้ะ
อืม
เพลงที่ความหมายแบบพูดถึงเวลาที่เราผ่านมา
อ่า
ถ้าเรากลับไปคิดถึงมันมันอาจจะมีดีบ้างไม่ดีบ้างแต่ว่าทุกครั้งที่เรากลับไปนึกถึงมันเนี่ยเราก็สามารถมีความสุขกับมันได้
อ่า
ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ดอกจัน123รหัส2310ครับ
อ่า
โอ้วันนี้เต็มอิ่มมากเลยนะกับ
อืม ครับ
นะคะ
น้องกันนะ
ผม
อ่ะติดตาม
คะต้องขอบคุณคุณกันมากๆเลย
ครับผม
อ่า
สวัสดีค่ะขอบคุณ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับคุณการครับติดตามแล้วกันนะฮะกาลเวลานะเพราะจริงๆครับ
เบรกแป๊บนึงเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาแฉแต่เช้ากันอยู่กับเราสามคนเหมือนเดิมค่ะ
ค่ะ
94 EFM.
สนับ